พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง วันนี้นะคะ เมนูนี้นะคะ เมนูน้ำพริกอ่องพี่น้อง มามาพี่น้อง เมนูของแซ่บนะคะ ของแซ่บ Bai Buriram เราทำเองนะจ๊ะทุกคน สุกแล้วนะคะ พี่น้อง สุกแล้วเด้อ นี่ เมนูน้ำพริกอ่อง โอ้ย พี่น้อง ข่อยลาก นี่ นี่นะ น้ำพริกอ่องของเราเองนะจ๊ะทุกคน จะตักใส่ถ้วยน้อยนะ เดี๋ยวเราก็จะโรยผักชีนะ กินกับผักสดนะ น้ำพริกอ่องนะต้องกินกับผักสดเด้อ จั่งสิแซ่บ ลำแต๊ลำว่านะพี่น้อง นี่ ฝีมือเราทำเองนะพี่น้อง นี่ สูตรทางเหนือใส่กะปิเนอะ ลำแต๊ๆ นะเพื่อนเนี่ย แซ่บหลายนะ ตึงลำตึงนัวนะคะ ลำแต๊ลำว่านะเจ้า มา นี่เห็นบ่ เด้อ กินนะ มากินกันเด้อ นี่นะคะ เมนูน้ำพริกของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเนี่ย ผักสดนะคะ นี่ผักสด <coughs> ก็มีผักกาดขาว ดอกหอมในสวน แตงกวาซื้อมานะคะ นี่ก็ผักชีเด้อ ผักชีเดี๋ยวเราก็กินเป็นผักสดตรงนี้นะคะทุกคน มาเด้อ แซ่บหลาย มือข้าวร้อนๆ กับฮ้อนๆ ข้าวฮ้อนๆ พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่ง มาเด้อ ไผบ่มาอดเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิหาว่าบ่เอิ้นนะคะ แซ่บหลายเด้อ นี่ผัก เมนูน้ำพริกอ่องนี่ต้องกินกับผักนี่เข้ากันนะ แตงกวาแล้วก็ผักกาดขาวนะพี่น้อง มันเป็นอะไรที่เข้ากัน เข้ากันเด้พี่น้อง นี่แซ่บหลาย โอ้ย พี่น้อง รับประกันคุณภาพโดย Bai Buriram นะคะ ทุกคนนี่เนาะ อร่อย ผักเยอะๆ อร่อยมาก ใครไม่มาก็อดเด้พี่น้อง น่ากินคนเดียว บ่ต้องใส่ช้อนกลางดอกพี่น้อง กินอยู่คนเดียวนะจ๊ะ กินร้อนช้อนกลางถูกต้องนะคะ แต่กินคนเดียวบ่ต้องใส่ช้อนกลางนะ แซ่บ